ชุปเปอร์เล็กแฮกเกอร์ตี้เผชิญหน้าก่อนประทะจริง ONE หนึ่งร้อยหกสิบแปด เกือบจะได้ชกจริงเพื่อสร้างสีสัน วันลุมพินี เจ็ดสิบสอง ที่ผ่านมาโดยทางชุปเปอร์เล็กและแฮกเกอร์ตี้ได้เป็นแขกรับเชิญให้ขึ้นบนเวทีเผชิญหน้าก่อนประทะจริง ONE หนึ่งร้อยหกสิบแปด ที่จะมาถึงนี้และให้สัมภาษณ์ถึงความพร้อมของทั้งคู่ โดยลามแฟรงค์ถามตัวชุปเปอร์เล็กจะปิ้นน้ำหนักขึ้นมาท้าชิงเอาเข็มขัดจากโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ สำหรับทั้งคู่เคยเจอกันมาแล้วในปี สองพันสิบแปด อยากจะรู้ว่าโจนาธานแฮกเกอร์ตี้รู้อะไรจากชุปเปอร์เล็กที่จะเอามาใช้ในการสู้ในครั้งนี้ ซึ่งตัวโจนาธานบอกว่าไฟท์นั้นมันเกิดขึ้นค่อนข้างเร็วแต่ในคราวนี้โจนาธานแฮกเกอร์ตี้มีเวลาเตรียมตัวและมีประสบการณ์มากขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นรอดูในรายการ ONE หนึ่งร้อยหกสิบแปด ลามแฟรงค์ถามต่อด้านชุปเปอร์เล็กว่าชุปเปอร์เล็กจะปิ้นขึ้นน้ำหนักขึ้นไปเจอโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ จะมีแรงประทะเพื่อที่จะไปรับมือกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ไหมครับ โดยชุปเปอร์เล็กตอบว่าอันนี้แน่นอนครับเพราะผมเป็นผู้ที่ท้าชิงยังไงผมก็ไปเกินร้อยแน่นอน ลามแฟรงค์ถามอีก ตัวโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เคยชนะตำนานมากมายหลายคนทำไมเขาจะต้องตื่นเต้นที่จะเจอกับชุปเปอร์เล็กครับ โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ตอบว่าตัวเขาเองก็พร้อมที่จะได้เจอกับชุปเปอร์เล็กเพราะว่าชุปเปอร์เล็กก็เป็นหนึ่งในตำนานคนหนึ่งเพราะฉะนั้นเขาหวังว่าคนที่เก่งกว่าในงาน หนึ่งร้อยหกสิบแปด จะเป็นผู้ชนะ ลามแฟรงค์ถามต่อด้านชุปเปอร์เล็กว่า ชุปเปอร์เล็กจะเป็นโอกาสได้ขึ้นชิงอีกกติกาหนึ่งและเป็นเข็มขัดอันใหม่ของเราตัวของเราเตรียมพร้อมอย่างไรบ้างครับ ด้านชุปเปอร์เล็กก็ได้ตอบว่าแฮกเกอร์ตี้เป็นนักมวยคนหนึ่งที่เก่งมากผมยอมรับในตัวเขาและเขาเป็นนักชกที่พัฒนาฝีมือตัวเองเร็วมาก แน่นอนครับในรุ่นนี้ผมก็ยังอยากได้เพราะมันคือความท้าทายใหม่ของผมแน่นอนเขายังเป็นแชมป์อยู่ผมก็อยากได้แชมป์จากเขาเหมือนกัน และนั้นคือคำตอบจากทั้งคู่ ซึ่งต่อมาทั้งคู่ได้เผชิญหน้ากันโดยทางชุปเปอร์เล็กไปการผลักแฮกเกอร์ตี้ก่อนและต่อมาทางแฮกเกอร์ตี้ก็ได้ผลักชุปเปอร์เล็กคืนเช่นกัน ทำให้ผู้สัมภาษณ์ต้องเข้าไปห้ามอยู่ตรงกลางไว้ ต่อมาทางด้านชุปเปอร์เล็กได้โพสต์ทางเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าเล็กใหญ่ไม่สำคัญใจเท่านั้นการันตีขออภัยที่ก้าวร้าว